มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 1 มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับเยอรมันค่ำคืนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ 2 วันที่ผ่านมาเยอรมันเด่นมาแต่เจาะไม่มาครับเสียดายไหมก็ถามว่าเสียดายเสียดายครับ เมื่อคืนนี้มี 19 มา 29 อีก เฮ้อ ค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อครับสำหรับเยอรมันครับเยอรมันวันนี้เปิดที่ บวกครับ 99177 ครับ 99177 2 วันที่ผ่านมาตัวเปิดมีความสำคัญมากคือปิดตัวเปิดแทบจะตลอดเลยนะครับก็ยังไม่มองข้ามตัวเปิดครับผมว่าตัวเปิดน่าจะยังอยู่ครับและมีความน่าจะเป็นนั่นคือกลุ่มตัวเปิดเป็นกลุ่มเลขคี่นะครับขาด 5335 ถ้าไม่มาตัวเปิดก็อาจจะมา 3553 นะครับเนาะแต่ชอบตัวเปิดครับ เหรียญสุดจับได้คือ 7 ครับ 01 87 41 27 61 47 แล้วก็ 22 ครับแล้วก็ 22 นะครับร้อยมัด8ครับร้อยมัด8 3 ตัวครับ 8 8 2 8 2 2 8 0 1 8 4 1 8 6 1 8 2 7 8 4 7 8 8 7 8 7 7 ครับเดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนดาวโจนส์ท้าย 9 ท้าย 0 มานะครับ